TOSTEM Airflow Door ประตูระบายอากาศแบรนด์คุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น TOSTEM Airflow Door เป็นประตูที่สามารถระบายอากาศภายในตัวบ้านได้ดี โดยที่ไม่ต้องทำการเปิดบานประตู อีกทั้งยังสามารถควบคุมปริมาณลมได้ตามที่ต้องการ ประตู TOSTEM Airflow Door ประกอบด้วยบานสไลด์ สาม ระดับ ระดับที่ หนึ่ง คือ การเปิดช่องให้ระบายอากาศได้อย่างเต็มที่ ทำได้โดยการเปิดบานกระจกมารวมกันที่ตรงกลางของบาน ระดับที่ สอง คือการเปิดช่องให้สามารถระบายอากาศได้บ้าง เพื่อให้มีการไหลเวียนของอากาศอยู่ แต่ไม่ต้องการให้มีลมเข้ามามาก สามารถทำได้โดยการเปิดแง้มช่องกระจกเพียงเล็กน้อย ระดับที่ สาม คือการปิดสนิท นอกจากนี้รอบบานประตูยังมียางทนความร้อนที่ทนทานต่อแรงดันลม ช่วยกันเสียงรบกวนจากภายนอก และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการป้องกันน้ำอีกด้วย ประตูระบายอากาศ TOSTEM Airflow Door ถูกออกแบบให้มีบานมุงลวดสอดแทรกตรงกลาง เพื่อป้องกันฝุ่นและแมลงด้วย โดยไม่บดบังการมองเห็น แต่ช่วยเพิ่มความโปร่งสบายตา และมองเห็นวิวข้างนอกได้ เหมาะสำหรับการใช้ในสภาพอากาศเขตร้อนชื้นแบบเมืองไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากสามารถช่วยในการไหลเวียนของอากาศภายในบ้าน ทั้งยังรับมือกับฝน ฝุ่น ความร้อน ความชื้น ที่สะสมในอากาศ อุณหภูมิภายในบ้าน และการรั่วซึมของน้ำได้อย่างดีในทุกสถานการณ์ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท คุณภาพ